นะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำผัดผักหมูสไลด์นะคะเพื่อนๆค่ะ ผักรวมหมูสไลด์นะคะ ก็ เมย์ซื้อผักรวมๆเป็นแพ็คมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แพ็คนึงมันก็ไม่พอทานนะคะ บ้านเมย์เพราะลูกเมย์ชอบทานผัก เมย์ก็เลยเอามา2แพ็คนะคะ แล้วก็เมย์ก็หมักหมูสไลด์นะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันพืชฝาเหลืองน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนะคะหมักไว้ก่อนที่จะเอามาทำนะคะ หมูก็จะนุ่มนิ่มน่ารับประทานนะคะ เมย์ไม่เคยต้องเลือกว่าเมย์ต้องใช้หมูอะไรแล้วถึงจะอร่อยน่ารับนิ่มนะคะ เราก็มาหมักเองได้นะคะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูเกรดไหนเดี๋ยวเมย์ลองใส่ไปก่อนนะคะ ไฟแรงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวผ่อนไฟลงมาเองก่อน ลูกเมย์ชอบทานพวกผัดผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักใส่ไข่ใส่อะไร เด็กๆชอบหมดเลยนะคะโดยเฉพาะผัดใส่ไข่ ก็ไม่รู้จะผัดอะไรให้เขาทานดีนะ <laughs> อะไรผัดไข่เกือบทุกวันก็เลยอ่ะมีผัดผักรวมหมูสไลด์แล้วกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็กับข้าวหลายอย่างแล้วลูกเขาก็ต้ม ก็เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ต้ม อะไรนะคะเมื่อวานที่เมย์ต้มโค้งนะคะต้มโค้งปลาดุกเขาก็ตักไปทานไม่สะดวกเนาะเพราะว่ามันเป็นปลาแห้งกรอบๆอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ได้เอาไปทานก็เลยยังเหลือนะคะเพราะตอนนี้เมย์ก็ทานน้ำเงี้ยวกับลูกสาวทั้งวัน <laughs> มื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะคะ สองมื้อน้ำเงี้ยว บ้านนู้นก็ทำมาให้นะคะ ก็ผัด ถั่วหมูให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักก็เมย์ล้างทำความสะอาดแล้วเมย์ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนที่จะมาทำนะคะ ผักจะกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเป็นผักใบเขียวก็จะน่ารับทานนะคะกรอบ ก็เดี๋ยวให้ผักตัวนี้สุกก่อนนะคะ เมย์ก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะล้างทำความสะอาดตัดหัวท้ายออกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศเดี๋ยวเมย์จะใส่ทีหลังนะคะ มะเขือเทศก็มันมีในตู้เย็นแค่นี้เมย์ก็ใส่แค่นี้นะคะ <laughs> เมนูล้างตู้เย็นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะเติมน้ำแล้วก็ผัดผักให้สุกก่อนนะคะ ปรุงรสนะคะ ผักที่เราใส่ไปแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ก็กะๆเอาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรเมย์ไม่ได้แบบ <laughs> ขายตัวเราทำทานเองนะไม่ได้ทำขายทำอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์จะหยอดน้ำตาลตัดโดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์หมักไปใน หมูมั่งแล้วนะคะ ก็บ้านเมย์จะไม่ค่อยทานผงชูรสนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะรสดีอะไรไปเลยนะคะ ก็ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผักมันจะมีผัก เห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรอะที่มันอยู่ในแพ็คอะอันเล็กๆนะคะ มันสุกง่ายนะคะเมย์ก็เลยจะใส่ที่หลังพร้อมกับนี่นะคะมะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำปีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ผัดกับเติมน้ำไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะมันแห้งนะคะบางลูกเมย์ชอบทานแบบผัดๆน้ำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะใส่กะหล่ำปีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะชิมรสกันนะคะ กะหล่ำปีเยอะเลยนะคะ มันอยู่ในแพ็คนะคะ เยอะมากเลย2แพ็คไม่มีผักอย่างอื่นนะไม่นอกจากกะหล่ำปี แพ็คละ30 บาทนะคะหมดนี่60 บาทแพ็คเดียวเมย์บ้านลูกเมย์ไม่พอทานนะคะ เด็กชอบกินผัดผักกันนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวผัก รอให้ผักสลดก่อนนะคะเดี๋ยวมาชิมรสกัน มาชิมรสกันนะคะ ว่าที่เมย์ปรุงไว้รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ออกเค็มหน่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอใส่ ภูเขาทองไปอีกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะพอแล้วเดี๋ยวผักจะเละนะคะกับซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะ พอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะรสชาติโอเคแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะ ผัดผักรวมมิตรของเมย์ก็ทานผักกรอบๆนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เอาให้เละนะคะ น้ำคลุกคลิกนะคะลูกเมย์ชอบทานน้ำคลุกคลิกนะคะ ผัดผักมาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ ผัดผักรวมมิตรหมูสไลด์นะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ